I'll just kill you all!
มันบอกว่าจะฆ่าทุกคนเลย และโคโรลินก็ตายโดนระเบิดใช่ไหม
Freeza!
โกคู โอ้เกิดเป็นโกโก้คันเลย
How dare you!
อ๋อ ฉันเกลียดมึง
Are going to pay for this!
อย่า โงกุลเป็นซูเปอร์ไซย่าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยนี่หล่อเท่เฟิร์มหล่อเหมือนเราเลย ไม่ใช่ละอันนี้ก็ไม่ใช่ละFinal Ranking Super Saiyan <laughs> โอเค
That's enough, Frieza. Now I'm back!
งั้นจะจัดการนายอยู่ด้วยแหละฟรีเซอร์ สถานการณ์โอ้ยโงกุล ถ้าเราหลบได้อย่างนี้บ้างคงดี นี่เรามากันไว้โอ้โหนางเอกจริงๆเลย ดูนมด้วยสังเกตที่นมไม่ใช่ละ
History up to this point is correct.
เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Now all you have to do is
โงกุลช่วยด้วย โงกุลโงกุล
Dad? What's going on?
เอ้ย เกิดเป็นโกโก้คันเลย
Take control and go back to Earth.
เอ้ ยอะไร ทำอะไรโอ้ไปทางไหนแล้วผิดทาง โงกุล ช่วยด้วย
Out of here while I still have some control over myself!
โงกุล จ๋า โงกุล
Go now!
จ๋าโอ้โหอันนี้คือโดนเต็มแม็ก
Thank you, Dad. I'll be waiting.
ขอบคุณมากพ่อขอบคุณ มากพ่อ
I'll be waiting for you
ขอบคุณมากพ่อขอบคุณมากพ่อ ขอบคุณขอบคุณ
to come back.
อีคืออีคืออีไตกิ๊ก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  กิ๊กกิ๊กเลย กิ๊กกิ๊กเลยโอ้ไม่โดนไม่โดนก็ต่อยต่อเดี๋ยว โอ้ไม่ได้แดกฟรีเซอร์ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกแดกแดกโอเค อย่า จ้าโอ้ยโอ้ยไม่น่าเลยเดี๋ยวเอามันตีไปกิน อย่า
What you have done.
เอาสิว่า
Who are you?
หูไออยู่มันก็ถามเราว่าเราเป็นใครอ๋อไม่ใช่ถามโงกุลนี่
No. I'm a Saiyan from Earth, and I came here to beat you.
ว่ะ
The anger you caused me
ฉันคือซูเปอร์ไซย่านะครับ
has awakened the legendary warrior in my heart.
ฉันคือเป็นนักรบ Legendary นักรบนักรบ
I am Goku,
นักรบ นักรบนักรบนักรบ
and I am a Super Saiyan!
นักรบ ฉันชื่อโกคุเป็นซูเปอร์ไซย่า ผมก็ชื่อกะเพราเป็นซูเปอร์ไซย่าเหมือนกัน เอ้ย อย่า พุ่งไปโดนพุ่งไปโดนโอ้ยหลบได้เว้ยอย่า เอานี่ไปกิน วิกี้ เต็มเต็ม เต็มแม็กอย่าให้มันตั้งตัวครับ เอ้ย หลบไม่ทัน เอานี่ไปกินอย่าหลบได้เอานี่ไป ช่วยด้วย โงกุล เอานี่ไปกิน วิกิ้งอย่า เอาไปอีกทีนึง ไปเรียบร้อย Be gone และดาวก็ระเบิด ใช่ไหม finish จบแล้วเหรอ ง่ายจัง เดี๋ยวเราอัดต่อเลยกันนะกำลังเข้มข้นนะกำลังเข้ม ข้น
I know you've got more than that.
กำลังเข้มข้น เดี๋ยว ต่อเลย อยากรู้ดาวจะเป็นไง Final Battle อันเนี้ย My Full Power นะครับ โอเค วิธีชนะก็คือทำให้ฟรีเซอร์เลือดหมด วิธีแพ้ก็คือถ้าเราแพ้คือเลือด HP player หมด ก็คือเลือดเราหรือเลือดของคุณเลือดหมดสักคนหนึ่งก็จะแพ้นะฮะ ตอนนี้ดาวกำลังจะระเบิดนะครับฟรีเซอร์ full power ว่าแล้วต้องยังไม่จบฮะ
Behold, this is my full power.
ดูซะ นี่คือร่าง full power
In 5 minutes, this planet will become a
แล้วทำไมเรา ไม่มี full power กับเขาบ้าง
What? No.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
5 minutes is enough.
เดี๋ยวสิลูกอย่าเข้าไปตุ๋ยด้าน
Enough to defeat you and for me to escape.
หลัง นี่พลังขึ้นเตา เราก็มีโงกุลช่วยปล่อยพลัง พยายามทำตัวให้มีประโยชน์เข้าไปครับ อย่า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  ไอ้อย่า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 ปล่อยพลังอย่าอย่าเฮ้ยอย่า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 โอ้ยว้า มามาข้างหลังใครไม่ทราบ เอานี้ไปกินกันได้ทุกแม็กเลยไอ้บ้าเอ้ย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  เอ้ย เอานี่ไป กิน อย่าชิดกำแพงไปเลยแล้วก็พลังท่านี้ไม่โดนเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆได้พาเริ่มงามเว้ย
Buying time?
นี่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 โอ้
There's no need for that.
โหพลังขึ้นเก้า พลังขึ้นเก้า
You're going to die here anyway.
พลังขึ้นเต้าโงกุลแรงมาก อะ
You know that.
เดี๋ยวเจอท่านี้ไหม Mega Ball Mega Ball ไม่
Just about enough from you.
โดน เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้
Stubborn
ไอ้เราตีเหมือนสะกิดโง คูตีแม่ง
I'm going to finish you. Just like I did your annoying earthling friend.
กัน ได้อีกแล้ว ถ้ามันจะโหดขนาด นี่นะ
What do you mean?
อย่า
Talking about Krillin?
เอ้ย
Don't you dare talk about Krillin!
อุ้ยไปไหนวะโอ้ว้าไปเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเต็ม โอ้โหโอ้โหทำไมโหดทำไมโหดทำไมโหด นะทำไมโหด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  ลุมตีแล้วงอคุณฆ่ามันงอคุณตีมัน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 มันกันได้กันไปเอาสิจะกันได้สักกี่น้ำ โอ้มันไปทำงอคุณทำอะไรงอคุณ ทำอะไรงอคุณ ทำอะไรก็อ้ายทำอะไรกู เอ้ยเอ้ย วาร์ปไปคนเดียววาร์ปไปคนเดียววาร์ปไปคนเดียว เอานี่ไปกินวิกิ้งยา ผมนี่เหนื่อยตามเลยยังกับไปสู้จริง เย้งอกุลฆ่าได้แล้ว ผมนี่หอยหลอดเลยไม่ใช่ละ
You've got some pretty good moves there. You may actually be worth training.
Level up แล้วครับสุดยอดเลเวล 19แล้วเย่ ไหนดูในเรื่องกันต่อฮะ แล้วงอกุลก็จะเผด็จศึก ฟรีเซอร์นี่เหนื่อยมาก แต่ที่สำคัญคือฟรีเซอร์สู้งอกุลไม่ได้ แดดน่าอะไรอ่ะเทพเจ้ามังกรใครใช้อ่ะ
See. So King Kai used the Dragon Balls.
นั่นมันคิงไคและใครใช้ดราก้อนบอลนั่นน่ะ
Okay.
โอเค
I really don't know much about you,
ฉันคงไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
but you really helped me out.
แล้ว
Let me be the one to finish this, though.
เรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ เอาแล้วฟรีเซอร์โมโหอะ ฟรีเซอร์โมโห
Thank you.
ขอบคุณมากขอบคุณเรานะไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณ นะฮะเรามันแน่นอนอยู่แล้วเย้ loading โอเคฮะ
Goku always refuses our help. It's just the way he is.
โอเค ประมาณนั้นนะฮะ see you again นี้เฮลแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ